ครับก็สวัสดีพี่น้อง ยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ เฮียจานพาเลาะช่องผู้เฒ่าสนามชัย มื้อนี้ชุ่มชนน้อยเราหัวผู้สนามชัย เฮา นำร่างอันไร้วิญญาณของอีแม่ไข่ชดช้อยเนาะครับ สู่เมรุ ฌาปนสถานวัดไทยเจริญเหล่าหัวภู ครับอีแม่
สังไคตังสังไคเตนะสังไคตังอสังไคเตนะสังไคตังสังปโยตัว
แม่ไข่ชดช้อย ก็ได้ละจากโลกนี้ไปได้
เวปโยตัวสังปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสังปโยตังอสังไคตัง
หลายมื้อหลายเว้นเนาะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่กำหนดที่นำร่างอะไรวิญญาณของแม่ไข่
สาปัญญาติโยสัมปปัญญาติยายตนะปัญญาติตาสุปัญญาติสัจปัญญาติอินตริยปัญญาติบุคคลปัญญาติอิตาวตาบุคคลานังบุคคลปัญญา
ชดช้อยเข้าสู่ฌาปนสถานนะครับ ครับช่วงนี้ร่างอันไร้วิญญาณ ก็ได้การ หลวงพ่อพระคุณเจ้าได้ นำร่างอันไร้วิญญาณพร้อมด้วยญาติพี่น้องของเราเนาะ เข้าสู่ฌาปนสถานหรือเมรุวัดไทยเจริญหนองคู ของเราในช่วงนี้เนาะครับ ก็มี คุณพ่อแม่พี่น้องของเรา ร่วมในการส่ง ร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่ ไข่ ชดช้อยครับในช่วง
ญาติพี่น้องลูกๆหลานๆก็ได้นำร่างอันไร้วิญญาณ ของคุณแม่ใครชดช้อย ถึงบริเวณฌาปนสถาน วัดไทยเจริญบ้านหนองคู
อาหารปัจจยายันตริยปัจจโยทานปัจจโยมาคปัจจโยสังปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอธิปัจจโยนาทิปัจจโยวิภาคปัจจโยอวิภาคปัจจโย
ที่ตาบุญธรรม ปฏิบัติแน่นอน เมื่อนำร่างไร้วิญญาณของที่วายชนมาถึงเมรุก็จะทำการเวียนสามรอบ เวียนรอบที่หนึ่งเรียกว่า เวียนตาม กรรมอมวตะ เวียนรอบที่สอง เวียนตามกิเลสชีวิตตน วัฏวนเวียนว่ายเกิดตายเอ่ย หวนหา คุณแม่ใครชดช้อยผู้จากลา สู่ฟากฟ้าแดนดินถิ่นพิมาน
นี่ก็เป็นรอบที่สามเนาะครับที่นำร่างอันไร้วิญญาณของคุณแม่ไข่ชดช้อย สู่ฌาปนสถาน
สรีระ ร่างอันไร้วิญญาณ ที่กำลังจะประดิษฐาน เพื่อรอรับการประกอบพิธี ต่อเบื้องหน้าแก่ผู้มีเกียรติที่เคารพในขณะนี้ คือร่างสรีระอันไร้วิญญาณของคุณแม่ไกรชดช้อยผู้วายชน ซึ่งกับผมก็จะขอกราบ ขอบพระคุณ ประธานในพิธีและผู้มีเกียรติที่เคารพที่เสียสละเวลาเพื่อจะทำการบำเพ็ญกุศลในลำดับถัดไป ซึ่งผมจะได้นำเรียนในลำดับพิธี เมื่อผู้วายชนมาถึงพิธีแล้ว
ครับช่วงนี้ก็ทำนั่ง
ลำดับต่อไป
จบ
ทางเจ้าภาพจะได้ร่วมกันบันทึกภาพ ญาติพี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ผู้ใด